วันนี้อยู่กับกระบะตอนเดียวเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะครับ สีบรอนซ์นะฮะ เตรียมส่งมอบวันที่ สอง นี้นะครับสำหรับคันนี้ต้องบอกว่าเป็นเครื่องยนต์นะครับที่เป็นเครื่องยนต์ของ Euro ไฟว์ นะฮะสำหรับในส่วนของตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบประมาณเดิมหมด ก็ถือว่าเป็นคันแรกนะครับที่ส่งมอบสำหรับเครื่องยนต์ Euro ไฟว์ นะฮะสำหรับคันนี้ราคาก็จะเริ่มที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด เกียร์ธรรมดา สีบรอนซ์นะฮะในส่วนของตัวรูปแบบรูปร่างหน้าตาทุกอย่างเนี่ยก็จะอิงจากตัวเดิมหมดนะครับก็จะมีความต่างกันในเรื่องของหน้าจอเครื่องเสียงนะฮะเดี๋ยวจะพาไปชมกันนะครับรูปแบบของตัวไฟอะไรทุกอย่างเหมือนเดิมนะฮะคันนี้ติดตั้งฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับ ติดแม็กไลเนอร์ให้พร้อมนะครับจากทาง โตโยต้าพร้อมใช้งานเลยนะฮะ ด้านหลังทุกอย่างเนี่ยจากเท่าที่ เอ สังเกตดูแล้วนะครับก็ยังเป็นประมาณเดิมนะครับสำหรับในส่วนของตัวกระบะตอนเดียว แต่ถ้าเป็นในส่วนของตัว Revo Z Edition เนี่ยก็จะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของตัวหน้าตา นะครับ อ่ะภายในมาดูเบื้องต้นกันหน่อยนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์ก็เหมือนเดิมนะครับนี่ ให้ดูแบบหน้าจอนิดนึงนะครับมีความต่างนะครับตัวนี้ ก็ถือว่าสวยงามมากขึ้นกว่าเดิมนะครับในส่วนของตัวหน้าจอนะครับ อ่า ภายในก็จะเป็นเบาะหนัง นะฮะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมีทำความสะอาดเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับสำหรับคันนี้ แล้วก็นี่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นตัวปุ่ม ดี พี เอฟ นะฮะ ตัวนี้ก็จะ เป็นเครื่องยนต์ที่เป็น Euro ไฟว์ ซึ่งต้องบอกว่าในปีนี้นะครับก็จะเป็นเครื่อง Euro ไฟว์ ทั้งหมดอยู่แล้วนะครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์ดีเซล นะครับให้ดูกันเบื้องต้นนะครับสำหรับตอนเดียวนะฮะก็ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนหน้าตาอะไร แต่ถ้าเป็น Revo เนี่ยก็จะมีการปรับในเรื่องของความหล่อนะครับเพิ่มขึ้น โอเคประมาณนี้นะครับ